อิงจะไปศัลยกรรมจมูกนั่นเองค่ะ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บอ่ะ เจ็บมากไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องอิงตัวดำ Channel นะคะ ทุกคนคะวันนี้เนี่ยอิงดีใจมากๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ระหว่างตอนนี้เนี่ยหน้าอิงเป็นไงบ้างคะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจจะตัวดำตัวเตี้ยแล้วก็ดั้งหักแต่วันนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นอิงเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอิงจะไปศัลยกรรมจมูกนั่นเองค่ะ อิงก็จะมีจมูกที่โด่งและสวยเหมือนคนอื่นเขาแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้น้องอิงตรงนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมไปติดตาม Facebook แล้วก็ ไอ จี ของอิงตรงนี้ค่ะ ใครอยากให้เรา add ก็ทักแชทมานะคะ อุ้ยทุกคนอิงตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว ใครที่ว่าอิงว่าอีเตี้ยดังหักขาสั้นฟันเยอะ อีปลวก อิงก็จะเป็นนางฟ้าแล้วนะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยนะบาสก็กำลังไปดูบ้านใหม่ที่กำลังสร้างนะคะ ซึ่งการทำจมูกของอิงครั้งนี้ ไม่มีใครรู้เลยค่ะ อันนี้นะคะมีพี่เจมส์รู้แค่คนเดียวค่ะ แล้วเราก็จะทำออกมาเซอร์ไพรส์นาบาสกันค่ะ จะบอกว่านาบาสเนี่ยยังไม่อยากให้อิงทำเพราะว่าอิงยังเด็กอยู่ แต่ไม่ค่ะ อิงจะทำเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่คลินิกศัลยกรรมกันค่ะไปไปกันเลย เอาละค่ะในฐานะที่พี่เจมส์เนี่ยเคยทำจมูกมาใช่ไหมอิงก็จะถามว่าความรู้สึกตอนทำเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า
เจ็บไหมอะไรไหม
ก็คือเอาจริงๆนะมันจะเจ็บช่วงฉีดยาชาเขาจะฉีดไปตรงเนี่ยจิ้มหลายเข็มมากที่สำคัญจุดที่เจ็บที่สุดเลยนะคือเขาจิ้มไปตรงจมูกเนี่ยตรงกลางจมูกก็เจ็บมากพูดถึงตอนทำก็ไม่เท่าไหร่เพราะมันชาไปแล้วไงแต่ว่าหลังจากที่ทำเสร็จอะบวมมากหน้าบวมมาก
เราโทรบอกหมอได้ไงแม่ตอนเนี้ยว่าขอใช้ยาสลบได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าใช้ยาสลบกลัวหลับแล้วแบบไม่ตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอกลัววะ
เออเออ จะบอกว่าเจ็บมากอีกเจ็บมากๆเลยแหละอีกต้องโดนสักหนึ่งแมตช์ไม่ต่ำกว่าสิบเข็มบอกเลย
อู้สิบเข็ม
จริงทำออกมาแล้วแบบหน้าอย่างบวมเลย
แสดงว่ามันยังไม่หายใช่ไหม <laughs> มันยังบวมอยู่ใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวอีกครั้งหนึ่งเราต้องทำ
มันไม่ไหวจริงๆอะพี่เจมส์เอาละค่ะทุกคนคะหลังจากนี้เนี่ยอิงก็ขอไปเสริมจมูกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยมาเห็นตอนหลังกันนะคะอุ้ยตื่นเต้นทุกคนจะได้เห็นแล้วไปค่ะไปทำกัน อันนี้เนี่ยก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็พูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าปากเราเนี่ยมันแบบอ้าปากไม่ได้กว้างอะมันก็จะแบบปึงๆหน่อยค่ะความรู้สึกคือตอนทำเจ็บมาก แล้วหมอก็ให้ยามาด้วยนะคะ มีทั้งยาแก้ปวด ยาลดบวมเอาละค่ะทุกคนอิงก็กำลังจะเดินไปถึงบ้านแล้วนะคะ ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วพอนวัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง เอาละค่ะทุกคนคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาศัลยกรรมจมูกด้วยตัวเองนะคะซึ่งที่อิงไม่ได้ไปคลินิกเนี่ยก็เพราะว่าอิงก็อายุยังน้อยอยู่นะคะยังไม่ถึงยี่สิบปีค่ะแล้วผู้ปกครองก็ไม่อนุญาตด้วยค่ะเขาก็เลยไม่ให้ทำเพราะฉะนั้นอิงก็เลยจะมาทำเองเลยค่ะแล้วเราจะมาดูกันว่าตอนที่นบาสเห็นอิงทำจมูกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ที่เราได้ไปซื้อกันมาอย่างแรกเลยก็คือนี่ค่ะสำคัญที่สุดก็คือเราจะตัดอันนี้เนี่ยมาแปะตรงจมูกของเรานะคะให้มันดูสมจริงค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นเบตาดีนนะคะแล้วอันนี้เราก็จะใช้เป็นถุงยาให้มันดูสมจริงมากขึ้นค่ะว่าแบบไปทำมาแล้วก็จะแบบหมอให้ยามาอะไรมาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะโอเคค่ะอันดับแรกเนี่ยก็จะมาตัดอันนี้ก่อนนะคะนี่ตัดให้ได้ประมาณอันสี่อันนะคะโอเคอันแรกไม่ตรงเหรอไม่ตรงนะคะโอเคอันแรกเราจะเอาทั้งหมดสี่อันนะคะอุ้ยมันไม่ตรงสักอันเลยอะค่ะทุกคน โอเคได้ทั้งหมดสี่อันแล้วแต่ว่าไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะนี่ไม่ตรงเลยไม่ใช่ไม่ตรงเท่าไหร่คือไม่ตรงเลยเดี๋ยวอันแรกเราจะใช้เป็นอันนี้เราจะแปะตรงนี้เลยแล้วก็ค่อยๆไล่เรียงลงมานะโอ้ยโอ้เจ็บ ปวดมากเอาไม่ใช่อ่ะ <laughs> อันที่สองแต่ว่าเมื่อคืนนี้นอนเตรียมใจไว้แล้วว่าจะโดนด่านี่เหรอเขาแปะมาถึงตรงนี้ปะเหมือนคนอันนี้จริงไหมโอเคต่อไปตรงนี้แปะอย่างนี้ไปเลยเหรอหรือว่าอย่างนี้อย่างนี้ปะแล้วก็แปะตรงนี้
ได้ไหมเดี๋ยวพี่เปิดรูปให้ดู
ได้ได้ละได้ละแล้วก็ขอ cotton bud หน่อยจะเอามาจมูกต้องทำให้จมูกดูพุ่งๆก่อนเราก็ได้ cotton bud มาแล้วนะคะเหยาะใส่พี่เจมส์เขาใส่ตรงไหนนะไม่รูจมูกเลยเหรอมันจะเหม็นยาไหม เนี่ยยังอ่ะได้ละบังพี่เจมส์มาดูให้หน่อย
อ่ะเอาให้เหมือนติดเขาติดขึ้นไปตรงนี้เลยนะคิ้วเลยนะอย่าอิงอีก
reference นะคะโอ้รู้ละรู้ละ ทุกคนก็ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วไม่เป็นไรตอนนี้เราก็สวยแล้วไงพี่เจมส์ยังไม่ได้เอาให้ดูเลย
ไม่หรอกเราให้ดูไปแล้ว
โอเคนี่ส่วนก็แปะตรงนี้ใช่ไหมตัดให้มันเป็นเหลี่ยมๆเหมือนตัวอย่างก่อนนะคะ ที่บอกว่าให้ตัดเป็นเหลี่ยมๆไม่ได้หมายถึงตัดทิชชู่นะตัดเหมือนอ๋อไม่ใช่
อิงเนี่ยเดี๋ยวตัดออกนะ
ตัดแป๊บนึงนะคะตัดอันนี้เพิ่มนะคะเพราะว่าไม่พอมาค่ะต่อไปแล้วก็เอามาแปะตรงข้างล่างตรงนี้
เหมือนทำอะไรไม่รู้อะเพราะสีมันไม่ใช่อ่ะความจริงต้องเป็นสีแบบ
เห็นละ
ใช่
เจ็บนะเอาจริงๆเจ็บ
มีหนวดเหรอ
เหยาะเหยาะเบตาดีนตรงนี้หน่อยนิดนึงโอเคโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำตาม reference เหรอ
อย่า
<laughs> ประมาณนี้เลยนะคะเลยพอได้อยู่ใช่ไหมพี่เจมส์
เหมือนเลยแหละใส่เมสแล้วก็ถอดนี่น่ะ
เออใช่แล้วก็ใส่แมสอย่างนี้
ใส่เมสอ่ะได้ยัง
โอเคได้แล้วเราจะรอนบาทนะคะไปค่ะ
อิงนาบาสมาแล้วรีบเอาให้เหมือนนะเอาให้เนียน
ไปยกของอ๋อแล้วของไม่ครบนะ อะไรถ่ายทำไมแล้วอิงเป็นไรอ่ะอิงไปทำอะไรมาเนี่ย
ทำจมูก
กูถาม
ทำจมูก
จมูกอะไร
ก็จมูกอะทำจมูกจมูกอะไรก็จมูกอะ
แล้วใครให้ไปทำ
นางอยากทำนางอยากสวย
ว่าแล้วนะว่าทำไมไม่ไปบ้านด้วยกันนะไปกับใคร
นางเจ็บพูดไม่ได้
อยากได้
แล้วใครไปทำมาถามก่อนแล้วมึงไปให้มันทำทำไมเจมส์ทำมาเท่าไหร่ ทำฟรีที่ไหน เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยเจมมันไม่สมควรไหมอะมันยังเด็กอยู่
เออทำได้แล้วแหละ
คลินิกไหนคลินิกเถื่อนหรือเปล่าเดี๋ยวกูจะไปแจ้งความไปทำคลินิกไหนมาเขาไม่ให้เด็กทำปกติอะผู้ปกครองยังไม่เซ็นอนุญาตเลยมึงเป็นผู้ปกครองเป็นแม่เหรออ้าวเป็นพ่อเป็นแม่มึงคลอดมันมาเหรอมึงพามันไปทำเนี่ย
เอาก็น้องอยากสวยเลยพาไปทำ
แป๊บเดียวกูรู้ละ
เฮ้ย
ไหนทำจมูกไม่ใช่เหรอเอาแล้วเจ็บแล้วร้องได้ไงคนทำจมูกร้องไม่ได้นะเงยหน้าขึ้นเงยอีกเงยอีกไหนแผลไหนรอยเย็บแผลปิดต้องมีไหมออกมาแซมๆหน่อยหมอไหนเก็บดีชื่อหมออะไรคลินิกไหน
ไม่ได้ แผล จำชื่อหมอไม่ได้
อ่ะแล้วจำคลินิกไม่ได้ไง
เอ้ย
อยู่เฉยๆ
เอ้ย
อยู่เฉยๆ
โอ้ยอันนี้
อะไรอะเทปอะไรไม่มีนะนี่อะไรถ้ามึงทำมึงโดนแน่กูบอกไว้ก่อนนะดีนะเนี่ยใครแกล้งเล่นเนี่ยมึงว่าแล้วมันไม่ไปด้วยไหนดูโอ้โหแล้วทำแบบเหมือนจริงมาก
โอ๊ย <laughs> จะดึงเหรอ
ไม่เอา
<laughs> มันจะดึงอ่ะรู้เลย เจ็บมากเจ็บมากอ่ะ
สิวเซียนหลุดออกมาเลยอีกบอกว่าโปะค่ะกูเห็นเนี่ยร้านนี้นะพูดเลยนะมันไม่ใช่ที่ใส่จมูกนะตอนประกวดกูใช้อันเนี้ยแต่นะจ๊ะกูบอกไว้ก่อนแต่เนียนมากแล้วหนึบมาก
เป็นอะไร
ดึงยังโคตรเจ็บเลยสิวเส้นออกหมดยัง
ถ้าแม่รู้นะมึงโดนแม่ด่าแน่มึงทำจมูกกูบอกไว้ก่อนที่จริงอะไม่ให้อิงทำจมูกเพราะว่าจะให้อิงอะแบบประกวดหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบเป็น feel ธรรมชาติเพราะว่านี่ไม่ค่อยชอบเรื่องศัลยกรรมนี่นี่ anti ศัลยกรรมมาก
ดึ ง
ใช่ไม่ชอบดูดิ
ไม่ชอบเรื่องศัลยกรรมดูทางหน้า
anti ศัลยกรรมมากใครหน้ามีซิลิโคนหรือหน้ามีแบบเกี่ยวกับการศัลยกรรมนี่จะไม่คบอย่าหาทำอีกบอกก่อนเลิกทำอะไรแผลงๆแล้วอีกมึงอะ
โอ๊ย
สรุปภารกิจวันนี้อิงคือ
สำเร็จค่ะ
พี่ว่าไม่สำเร็จนะอิง
อาจจะไม่สำเร็จ
ดูหน้าด้วย
โอเคค่ะทุกคนเขาวันนี้เนี่ยเราก็ทำคลิปสำเร็จแล้วนะคะเย้
เดี๋ยวถ่ายเสร็จไปช่วยพี่ปอนเก็บเลยนะมึง
ก็ใครอยากให้อิงทำคลิปอะไรเนี่ยก็เม้นมาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยจะแกล้งอะไรนะบาสอีกโอเคค่ะ
โอ้มันไม่มีอะไรอีกมันจับโปได้แล้ว
ใครจะไปรู้อาจจะแบบ
ไม่เนียน
ชำนาญหรือว่าเชี่ยวชาญขึ้นนี่ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ